สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มาจากบทความของคุณหมอไกรสิทธิ์นรุขัดพิชัยค่ะ ท่านเป็นจิตแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลมนารม
ครับผม
คือคุณหมอตั้งคำถามไว้น่าคิดมากเลยว่าทำไมโลกยุคนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ทั้งรถยนต์ เครื่องซักผ้า มือถืออะไรพวกเนี้ยที่ช่วยให้เราสะดวกสบายขึ้นเยอะ
ครับสะดวกขึ้นจริง
แต่ว่าหลายๆ คนกลับรู้สึกว่าความสุขทางใจจริงๆเนี่ยมันหาไม่ง่ายเลย มันเหมือนจะหายากขึ้นด้วยซ้ำ
ๆ เป็นคำถามที่ตรงใจหลายคนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วในบทความนะคะเขาก็ชี้ไปที่ภาพสังคมเราตอนนี้เลยที่แบบว่าขับเคลื่อนด้วยระบบทุนนิยม บริโภคนิยม
ครับ
พูดง่ายๆก็คือสังคมที่เน้นแข่งกัน เน้นการมีวัตถุ เพื่อบอกว่าฉันเป็นใครอยู่ระดับไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับผม มันเลยกลายเป็นการผลักดันให้เราอดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบกันอยู่ตลอดเวลา
ตลอดเวลาจริงๆค่ะตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเลยนะ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆแบบแย่งคิวฝากท้องกับหมอดังๆ จองโรงเรียนให้ลูกสอบเข้ามหาลัย
ใช่ครับ พอทำงานก็แข่งกันเรื่องตำแหน่งเรื่องรถเรื่องบ้าน
ใช่ ใครจะไปเร็วกว่า ใครสำเร็จกว่าอะไรแบบนี้
ครับผม
มันก็น่าคิดนะคะว่าไอ้การเปรียบเทียบพวกนี้จริงๆแล้วมันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่ามันเป็นแค่ กลไกทางใจที่เราใช้ให้รู้สึกว่าฉันมั่นคงนะ ปลอดภัยนะ
ทั้งๆที่อยากจะเกินความจำเป็นพื้นฐานไปแล้วก็ได้นะครับ
นั่นสิคะ แล้วจริงๆทำไมเราถึงต้องเปรียบเทียบกันขนาดนั้นล่ะคะ
คือตามที่คุณหมอไกรสิทธิ์เขียนไว้นะครับ ลึกลงไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องวัตถุข้างนอกอย่างเดียว
อืมฮึ
แต่มันเป็นความต้องการข้างในลึกๆที่อยากจะรู้สึกว่า เออฉันก็ดีพอนะ ฉันเหนือกว่าคนอื่นนิดนึง หรือว่าฉันประสบความสำเร็จมากกว่านะ
อ๋อ เหมือนต้องการการยืนยันคุณค่าตัวเอง
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นการยืนยันผ่านสายตาคนอื่น ผ่านสังคม
อืม แล้วผลกระทบมันเป็นยังไงบ้างคะ การที่เราเปรียบเทียบกันไม่หยุดหย่อนแบบนี้
ผลกระทบที่คุณหมอชี้ไว้คือ มันนำไปสู่ความทุกข์โดยตรงเลยครับ
ความทุกข์เลยเหรอคะ
บางคนมีพร้อมทุกอย่างนะ ร่ำรวยมาก แต่ก็ยังไม่มีความสุขจริง
อืม เป็นไปได้ยังไงคะ
ๆ อาจจะเพราะความสัมพันธ์ในครอบครัวมันพังไปแล้ว หรือยังอดไม่ได้ที่จะมองคนที่เขามีมากกว่า รวยกว่าอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ พอเทียบแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองยังขาดอยู่ดี
ใช่ครับ รู้สึกขาดแคลนอยู่เรื่อยๆ ไม่เคยพอ
แล้วต้นตอจริงๆของมันคืออะไรคะ ทำไมเราถึงรู้สึกแบบนั้น
ถ้ามองไปที่รากเลยนะครับ ผู้เขียนเขาชี้ว่า ปัญหามันอยู่ที่ความรู้สึกไม่มั่นคงจากข้างใน
ไม่มั่นคงจากภายใน
ครับ เป็นความรู้สึกว่าฉันยังไม่ดีพอ หรือฉันยังมีไม่มากพอ อะไรทำนองนั้น ซึ่งมันอาจจะฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกเรา โดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
โห ลึกเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วเราก็พยายามไปเติม ไปแก้ความรู้สึกนี้ด้วยปัจจัยภายนอกไงครับ เงินทอง ความสำเร็จ ชื่อเสียงการยอมรับ
ซึ่งของพวกนี้มันไม่แน่นอนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันไม่แน่นอน ควบคุมไม่ได้ทั้งหมด โอกาสผิดหวังมันก็เลยสูง กลายเป็นวงจรไปเรื่อย
อืม เข้าใจเลยค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วการพึ่งพาสิ่งภายนอกอย่างเดียวมันดูจะไม่ใช่ทางออกที่ยั่งยืนจริง ๆ แล้วในบทความคุณหมอเขามีทางออกอื่นแนะนำไหมคะ
ๆ มีครับ ทางออกที่ยั่งยืนกว่าที่คุณหมอเสนอ คือการหันกลับมาจัดการที่ข้างในที่จิตใจเราเองนี่แหละครับ
จัดการที่ใจเราเอง
ครับ กุญแจสำคัญเลยคือ การยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง
ยอมรับตัวเอง หมายถึงยังไงคะ
คือการทำความเข้าใจ แล้วก็ยอมรับว่า เออ ไม่มีใครหรอกที่สมบูรณ์แบบ ทุกคนมีทั้งข้อดีข้อเสีย เราเองก็เหมือนกัน
อือหือ
การยอมรับตรงนี้ไม่ได้แปลว่าให้หยุดพัฒนานะครับ แต่คือการเห็นคุณค่าในตัวเอง แม้ในส่วนที่เราอาจจะยังไม่ชอบ ยังบกพร่องอยู่ แต่ก็รู้ว่าเออ ฉันเป็นแบบนี้แหละ แต่ฉันก็ยังมีคุณค่ามีประโยชน์นะ
อืม พอเรายอมรับตัวเองได้แล้วยังไงต่อคะ
พอเรายอมรับได้แล้ว ขั้นต่อไปก็คือการพัฒนาตัวเองครับ แต่เป็นการพัฒนาที่ไม่ใช่เพื่อไปแข่งไปเอาชนะใคร
อ๋อ ไม่ใช่การเปรียบเทียบ
ใช่ครับ แต่การพัฒนาเพื่อรักษาข้อดีของเราไว้ แล้วก็ค่อยๆ ปรับปรุงส่วนที่ยังบกพร่องไปตามศักยภาพ ตามจังหวะของเราเอง
แล้วผลมันจะเป็นยังไงคะ ถ้าเราทำแบบนี้ได้
ผลก็คือพอเรามั่นคงจากข้างในได้ขึ้นไอ้ความจำเป็นที่ต้องไปพึ่งของนอกกายไปหาการยอมรับจากคนอื่น เพื่อให้รู้สึกดีกับตัวเอง มันก็จะน้อยลง
ค่ะ
ชีวิตมันก็จะเรียบง่ายขึ้น สบายขึ้น มีความสุขกับเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ ได้ง่ายขึ้น การแข่งขันแข่งแย่งมันก็จะเบาลงไปเอง
ฟังดูดีจังเลยค่ะ
ครับ แล้วมันยังส่งผลให้เรามองโลกในแง่ดีขึ้น ให้อภัยคนอื่นง่ายขึ้น ช่วยเหลือกันมากขึ้นด้วยนะครับ
ฟังดูเป็นทางออกที่ดีมากเลยค่ะ แต่ก็น่าจะทำยากเหมือนกันนะคะ เพราะสังคมรอบตัวเรามันก็ยังกระตุ้นให้เราเปรียบเทียบกันอยู่เรื่อย ๆ เลย ในบทความเขาพูดถึงความยากตรงนี้ไว้ไหมคะ
พูดไว้ชัดเจนเลยครับ คุณหมอย้ำเลยว่าการเปลี่ยนแปลงมุมมองจากข้างนอกมาสู่ข้างในแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะทำได้ปุ๊บปั๊บ ต้องอาศัยทั้งความรู้ความเข้าใจที่ถูกทาง การฝึกฝนทำซ้ำๆบ่อย
ต้องเตือนสติตัวเองด้วย
ๆใช่ครับ ต้องหมั่นทบทวนเตือนสติ แล้วก็ต้องอดทนมากๆ ต้องมุ่งมั่นจริง ๆ เพราะมันคือการปรับเปลี่ยนทัศนคติที่อาจจะฝังรากลึกมานานมากแล้วก็ได้
อืม จริงค่ะ
เพราะงั้นหัวใจสำคัญจริง ๆ ของการจะมีความสุขที่มันยั่งยืนได้เนี่ย ก็คือการกลับมาดูแลจัดการโลกข้างในใจเราเองนี่แหละครับ
ค่ะ ยอมรับตัวเอง
ครับ ยอมรับตัวเองพัฒนาตัวเองจากจุดนั้น แล้วก็ค่อยๆ ลดการเอาความสุขไปผูกไว้กับการเปรียบเทียบหรือปัจจัยนอกตัวที่เราคุมไม่ได้ทั้งหมด
ชัดเจนมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ เป็นแนวทางที่น่าสนใจและน่าจะลองเอาไปปรับใช้ดูได้จริง ๆ ทีนี้อาจจะมีคำถามสุดท้ายทิ้งท้ายไว้ให้เราท่านๆลองกลับไปคิดกันต่อนะคะ
ครับผม
คือในเมื่อการจะยอมรับตัวเองแบบเต็มที่ได้เนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาต้องฝึกฝนกันไป แล้วมันพอจะมีก้าวเล็กๆ อะไรบ้างไหมคะ ที่เราพอจะเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพื่อจะช่วยลดนิสัยชอบเปรียบเทียบเรื่องไม่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเราลงได้บ้าง